นะดีละ เออ อ่า ออกไม่ตายเหรอวะ วะ ก็ทำตั้งแต่แรกก็พอ โอ้ย เออ ทำตั้งแต่แรกก็จบ แม่ก็พยายามให้ความร่วมมือนะ ซ้าย ไปกันต่อดีกว่า จะบอกว่าการเก็บ แผลนี่เป็นอะไรที่ เหนื่อยใจสุดละ มันไม่ใช่แนวคุณเลย แนวคุณเลย เก็บไม้มันเยอะมาก แต่ว่าเก็บครั้งแรกก็ง่าย อยากจะยุ่งอะไรกับมันนะ ต่อนะ โอ้ เฮ้ยจับเลย ม้วนลงก่อน ยังมีสองตัวนะ จับ โอ้ยลงลงลง ตอนข้างง่าย จับครั้งแรก ไม่ยากมาก แต่ถ้าเป็น มันได้จับสามครั้งนะ ครั้งที่สามนี่ โคตรน่ารำคาญเลยเขาบอกการเก็บมัน พอกว่าจะเก็บได้ครบนี่ ชั่วโมง โอเคหมดแล้วเราก็ไปนะ ไม่หมด เดี๋ยวนี้ แล้ว กลับมา เลย รีบต่อให้หมดดีกว่า ไม่งั้นพันนี้ยาว ไม่เว้นแม้แต่ในแบบนี้ ไม่โดน จับเถอะ อืม จับแต่ยากจับ มันจะ เข้าใกล้เฉพาะตอนที่มันจะช็อตเรา ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าแมลงแห่งความมืดเป็นพวกที่ขโมยแสงไปนะ ขโมยแสงจากที่เรียน เขาเรียกว่าอะไร Goddess of Light วะ เทพแห่งแสงเนี่ย จะว่าไป แต่ใครที่ต้องการลิงก์ดาวน์โหลดก็บอกผมได้นะจะได้แปะโค้ดให้ ไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดได้สมบูรณ์ไหมแต่ว่าของผมไม่สมบูรณ์ เป็นเพราะว่าเน็ตผมกากเนี่ย ก็เลยโหลดมาได้ไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์ ตาม บี พี เอ็ม ไม่ค่อยสมบูรณ์ ต้อง เออ แดงเลย สามตัวรวดเลย อะไรจะง่ายครับ พูดอย่างนี้แหละครับ ด่านแรกเป็นด่านแรกที่ง่ายมาก ง่ายเวอร์ เสียงเข้าไมค์มัน ตอนรู้สึกเหมือนไมค์มันได้แล้ว ต้องได้เออ อะไร อันนี้ค่อนข้างง่าย อันนี้ยากเหมือนกัน โอ้ยากเลย ยาก อันนี้ต้องขุดนะ ใช่ใช่ ต้องขุดมีช็อตอยู่ ไม่กัดเลย เหลือแค่สองนะที่อยู่ ก็เห็นแล้วนะดูจากแมปก็ได้มันหมดครับ หมาบ้านผมเห่า เว้ย ได้ไหม มาครับผมเห่าคนแปลกหน้า เนี่ยก็ไอ้พวกนี้เนี่ย เบื่อพวกนี้ มันรวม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 วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามามาน้อย เอกรรมมาน้อยนะเอกรรมมาแล้วนะ เอเข้ามาสองบาทห้าสิบครับผมสองบาทห้าสิบเอาเป็นรูปี้ก็ดีนะครับรูปี้ยิ่งดีนะ ถ้ารูปี้ได้โชว์หนึ่งเอกรัมนะครับ เราไปกันต่อดีกว่า รู้สึกว่าจะนานเกินไปแล้ว ไม่คุยกับมึงหรอก หนูแก้ว รู้สึกแถบนี้มีนม เจอแล้ว ได้พอมาแล้ว อันนั้นก็จะเป็นดันแรก ที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาเยอะ อันนี้จะไม่ต่อแล้ว จบแค่นี้ เชิญดูครับสี่ สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะไปข้ามไปอันที่ผมเล่นปัจจุบันเลยดีกว่านะจ๊ะ ก็ค่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้มีได้แค่ไม่รู้ค่าของ โลกแห่งแสง น่าเศร้า คือตอนนี้ประมาณว่า พวกเด็กๆที่เรารู้จักนะสี่คนห้าคนถูกจับตัวไปนะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอในคาคาริโกะวิลเลจ ก็เป็นที่ที่เราสนิท ไม่มีเพลงแล้วนะครับ นะจ๊ะ แฟรอน ใครใครอยากดูเนื้อหาการพูดคุยของเขาก็ กดพอสเอานะ เออ ต้องมีเสียงเลย Ancient Hero แน่นอนครับว่าต้องเป็นลิงก์ในภาค Skyward Sword นั่นเองนะครับ และอันนี้น่าจะเป็นชุดที่คล้ายๆภาค โอไคนาพาสแต่ว่า ชุดนี้ดีกว่า เคยเห็นใช่ไหม แล้วมันจะมีเสียงนี้ ตื้อตื้อตื้อโอเคไม่มี ไม่มี นี่จึงเป็นเหตุที่ผมไม่ถ่าย สำหรับใครที่งงว่าเคียวมานี่มันชื่ออะไร โปรดดูได้ในสไตล์เกม เป็นเรื่องที่ผมชอบ จริงๆชื่อมันก็มีเยอะแหละ โอเค ชื่นชม ในความงามของร่างกายตัวเอง นะ